Robinson Super Jeans Week
ปกติเราก็เป็นคนแบบว่า
ปี 2แล้วปี 2แล้ว
ใส่ยีนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมัน
ก็ ผมก็อยู่กับแม็กยีนมานี้น่าจะขึ้นเกือบจะขึ้นปี3แล้ว แล้วก็ นี่ผมว่ามันคนที่รู้จักบุคลิกผมเขาก็คง คุ้นเคยอยู่แล้วว่าผมแบบ ยีนกับผมมันก็เป็นแบบ DNA เดียวกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นปีที่2ที่มาร่วมงานSuper Jeans Week ก็สนุกดีนะ ได้มาอยู่กับเด็กๆเขา มีแต่วัยรุ่น ปีที่แล้วก็เป็นแบบพวกซีรีส์วายเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ปีนี้ก็ยังเป็นอยู่
ผมว่าจินตนาการว่าเขากรี๊ดผมอยู่อะไรเงี้ย ผมเดินไปแล้ว
เขากรี๊ดเราหรือเปล่า
เราก็ไม่สนใจข้างหน้าข้างหลังหรอกว่ามีใครอยู่ใช่ไหมไอคน พวกนี้
เออ
ไม่ใช่หรอกเขากรี๊ดผมกรี๊ดผมอ่ะ
เออ แล้วคิดว่าปกติยีนกับชีวิตประจำวัน
ก็ <laughs> ปีนี้ก็มาเป็นรุ่นใหญ่อีกแล้ว
ยีนกับชีวิตประจำวันก็คือได้ทุกลุคได้ทุกวัน
ไม่ก็จีนส์มันข้อดีของจีนส์เนี่ย คือมันไม่ได้ตามเทรนด์
อืม
นึกออกปะเรา ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนจีนส์มันก็ in trend ตลอด ก็เป็นข้อดีของยีนส์อยากจะ dress ให้มันแบบ ให้มันกบฏหน่อย หรืออยากจะ dress มัน up ให้มันดูแบบหรูหราก็ทำได้ อยากจะ dress down ดู casual สุดๆ ก็ได้ ก็อย่างเงี้ยอย่างสังเกตดูเนี่ยพอแบบ ไอ้แฟชั่นของยุค 90 กลับมายุคผมนะ เนี่ยเด็กวัยรุ่นสมัยนี้แต่งตัวเหมือนผมตอนแบบวัยรุ่นนะ มันก็ใส่ยีนแบบ baggy baggy มันก็กลับมา
เออ
แต่คือ point คือว่ายีนส์มันไม่เคย out of trend อยู่แล้ว
ฝากหน่อยนะฝากแบบแฟนๆมาเที่ยวงานนี้หน่อย
ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมฝากชุดผมแล้วกัน
เออ
อันนี้ชุดผมมันพรีเมียมของ Mac Jeans นะ ขอโชว์นิดหน่อย
เอาไหนไหนไหนโอ้โหปักอลังการมาก
ปีที่แล้วนะฮะเขาเป็นคอลเลกชันนี้คือ Live Like a Tiger ใช้ชีวิตเหมือนเสือนะฮะ ซึ่ง ปีที่แล้วเป็นมังกรใช่ไหมฮะ อันนั้นเขาใช้เวลา 7 ชั่วโมงกว่าจะปักได้ อันนี้ 14 ชั่วโมงนะฮะขอดู
โอ้โห
รีบไปซื้อซะ เดี๋ยวจะหมดซะก่อนเขาเปิดตัวเนี่ย เปิดตัวที่งานนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
มีอะไรไหม
ถาม
การเมืองเราไม่คุยกันเนาะเราไปดีกว่าเนาะ
ไม่ได้คุยกันเมือง
ไม่ได้คุยกันไปแล้ว
อย่างล่าสุดเนี่ยภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์ก็กลับมาอีกครั้งเราได้มีโอกาสแบบ
ครับผม ยังไม่ได้ไปดูเลย แต่ว่ามีแต่คนบอกว่ามัน พอมัน remaster มามันดูแบบใหม่หมดเลย มันดูเป็นหนังร่วมสมัยไปเลยนะ แล้วเราก็ไปถามหลายคนเหมือนกันว่าไอ้ มันแบบ การเล่าเรื่องมุกตอนท้ายมันยังแบบรู้สึกว่าอัปเดตอยู่ไหมทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ยังร่วมสมัยอยู่ก็ดีใจ
ดีใจไหมคะที่หลายๆคนก็ยังพูดถึงผลงานของ ยังชอบผลงานนี้ของเราอยู่
ก็ มันก็ดีเป็นเรื่องดีของเทคโนโลยีอะนะ เพราะว่าอย่างตอนที่เราถ่ายชัตเตอร์เราถ่ายเป็นฟิล์มใช่ไหมฮะ การที่เขามา remaster เขาก็ต้องเอาฟิล์มไปสแกนใหม่หมด แล้วก็เอามาแบบ มาฉายใหม่ พอสแกนใหม่มันก็ดูเป็นหนังใหม่ไปเลยก็ดี มันก็ พูดไปก็ดูน่าหมั่นไส้แต่ว่ามันก็แบบหนังมันก็อมตะ
เออใช่ใช่มันคือภาพยนตร์ที่อมตะ
ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นหมายถึงทำอย่างนี้ไปมันก็ยิ่งอมตะมันเก็บได้ forever ใช่ไหมเราก็ เป็นส่วนหนึ่งในความอมตะของหนังแล้วก็รู้สึก
ตัวเรา
แอบอมตะไปด้วยนิดหน่อย
แล้วอย่างงานแสดงภาพยนตร์เนี่ยเรายังจะได้เห็นอีกไหมคะเพราะหลายๆคนก็ถามหา
ยังจะ
เพิ่งปิดกล้องไปฮะเป็นหนัง กำกับโดยพี่โขม แล้วก็มีผมกับมิวศุภศิษฏ์เล่นด้วยกัน ครับ
แต่ยังเปิด
เป็นหนั
spoil
ง
ยัง spoil ไม่ได้ใช่ไหมคะ
สยองขวัญ
อ้าว อุ๊ยเราคงเล่นภาพยนตร์แบบนี้
เราชอบแนวนี้
โอ้ยอันนี้ฉีก สยองขวัญคือหมายถึงหน้าหนังมันอาจจะมี feel นั้นแต่ว่า
อ่าฮะ
เป็นหนังอาจจะ unique ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมามันแบบมันไม่เหมือนใครจริงๆเรื่องนี้แบบ
อยากการถ่ายทำนานไหมคะสำหรับเรื่องนี้เราจะได้ดูกันเร็วๆนี้ไหมพี่
เขาเพิ่งปิดกล้องไปแต่เหมือนเขาจะเผื่อไว้1คิวเผื่อแบบเก็บตกอะไรเงี้ยฮะซึ่ง เอา ต้นปีมั้ง อาจจะเป็นช่วง Feb คือเดือนอะไรนะกุมภาใช่ไหมช่วงกุมภา
แต่เล่นกับมิวสุภสิทธิ์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะล่าสุดเขามิวสุภสิทธิ์เขาก็ขอแต่งงานแล้วนะคะ
เขามีขอกันแล้วนี่ก็แสดงความยินดีด้วยฮะ ก็รู้จักทั้งสองคนฮะก็น่ารักมากทั้งคู่เลยฮะ
เขามีแบบปรึกษาเราในกองบ้างไหมว่าแบบพี่
ก็มีคุยกันเรื่องแหวนนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็มาถาม
จริงเหรอเป็นไงบ้างคะพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็เราก็ต้องโทรไปถามพี่วูดดี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมึงกูไม่รู้เดี๋ยวเช็คก่อนเขาก็แบบ เขาก็ถามประมาณแบบ พี่แบบ
อ๋อวิธีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
แหวนมันต้องใครก่อนใครวะ ใครต้องให้ก่อนใครแล้วมันต้องมีกี่วงมันต้องมี
อ๋อ
เราก็ต้องไปนั่ง search หาด้วยนะแล้วก็
อ๋อถามภาษา <laughs> เราก็ช่วยเขา search
โทรถามพี่วูดดี้อีกให้พี่วูดดี้พี่ยังไงนะพี่แบบพี่แบบแลกกันยังไงมีใครให้ใครก่อนต้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถามขั้นตอนนู่นนี่นั่นเนาะ
ก็เลยก็ให้ คำแนะนำไปที่เราไม่รู้แต่เรา
ที่เรารู้ เราไม่รู้แต่เรา search หาเราไม่รู้แต่เรา search หาให้เออ
ไปได้ จากคนอื่นมา ก็ไม่รู้ว่าเขาได้ใช้หรือเปล่าแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ดูเขาตื่นเต้นมากไหมคะ
อะไรนะ
ดูเขาตื่นเต้นมากไหม
หมายถึงมิวอะฮะไม่ได้เห็นคือเห็นแค่เป็นภาพนิ่งก็เลยไม่รู้ว่าผมรู้ว่าเขามีงาน
เออ
เหมือนแถลงข่าวอัลบั้มใช่ไหมเปิดเพลงหรืออะไรสักอย่างแต่ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันว่ามีการขอกันผมรู้ ว่าเขาจะขอกันแต่ว่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ก็เซอร์ไพรส์อยู่
พี่อนันดาขอย้อนไปถามเรื่องการรับงานนิดนึงค่ะ
ครับผม
อย่างกระแสมันมาแรงที่เรื่องการรับงานของ
จ้ะ
คนบันเทิง
ครับ
อย่างพี่อนันดาเลือกยังไงบ้าง
ก็ คือผมพูดมาตลอดว่าอาชีพหลักของผมคือ นักแสดงครับก็คือนักแสดงก่อนก็คือ เราก็ทำเป็น tier มาฮะก็คืองานแสดงคืออยู่ข้างบน นะฮะแล้วก็อะไรหลังจากนั้นก็เป็นงานรองนะ ที่เหลือคือถ้าสมมติว่ามันเกี่ยวข้องกับ คืองานแสดงต้องเข้าใจก่อนคือมันเป็นการนำเสนอตัวละครใช่ไหมฮะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม แล้วก็ ถ้าใครคิดว่างานแสดงคือการนำเสนอตัวเองก็เข้าใจการแสดงผิด อ่ะ so มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้วอ่ะสมมติมันเป็น tier ลงมามันเป็นเรื่องโฆษณาหรือเป็นงานอื่นๆใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ย criteria ในการรับงานก็จะเปลี่ยนไป นึกออกป่ะคืออย่างเช่น ถ้าเราเป็นตัวละคร อิสระของตัวละครมันก็จะต่างจากอิสระของเราใช่ไหม ในสื่อถ้าสมมติเราเป็นตัวละครเนี่ยคือถ้ามันเป็นคนเลวอย่างล่าสุดผมไปเล่นเป็นมาเฟียในหนังเรื่องพัทยามันก็ทำอะไรเลวๆเต็มไปหมดเลย ถ้าใครจะมาอ้างอิงว่า นั่นคือพี่อนันดา มันก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกปะมันก็เรามีอิสระที่จะนำเสนอตัวละคร
เออไม่ใช่
ในมุมอะไรก็ตามขอให้มัน แสดงให้ถึง แต่อะไรที่เกี่ยวข้องเราส่วนตัวก็คนละ criteria เราก็ต้องมองว่าแบบสิ่งที่เรา represent มันอิงกับตัวเรายังไง มันสะท้อนความจริง ของตัวงานตัว product ยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะมันจะเป็นงานอีกแบบหนึ่งสัญญาก็จะเป็นอีกแบบ
แสดงว่าเรา recheck ละเอียดเลยใช่ไหมคะเราแบบ อย่างถ้าเป็นพวกรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบบ สินค้าใหญ่เนี่ยคือส่วนใหญ่สัญญาก็จะละเอียด เพราะมันต้อง protect ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นเขาก็แบบโอ้โหเขาแบบ เขาไม่ได้แบบปล่อยอะไรง่าย ๆ อยู่แล้วฮะเขาก็อยาก make sure ว่าเขาใส่ทุกข้อเข้าไปที่จะ protect ฝั่งเขาฝั่งเราเองเราก็มีทนายแบบ ก็ต้องตรวจสอบว่าทุกอย่างมันก็ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันทำให้หลังจากนี้การเลือกรับงานหรือการรับอะไรทุกอย่างมันทำให้เราหวั่นใจหรือว่าถี่ถ้วนมากขึ้นไหมพี่นันดา
คือผมว่าผมค่อนข้างละเอียดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บขอแป๊บ
แล้วก็อีกอย่างคือผมไม่ได้เป็นก็อย่างว่าไงคือ ผมเป็นนักแสดงก่อน และอย่างอื่นมันเป็นเรื่องรองลงมาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันอาจจะจ่ายเยอะกว่า อาจจะได้เงินเยอะกว่าเล่นหนังแต่ว่ามันก็ คือผมมาจาก gen ที่มันไม่มีอาชีพ influ มันไม่ได้มีอาชีพ เรียกว่าอะไรอะแบบพรีเซนเตอร์มันไม่ใช่อาชีพไงอันนั้นเป็นแบบรายได้เสริมอะนึกออกป่ะเราก็โฟกัสเป็นนักแสดงก่อน แต่ใน gen นี้ผมเข้าใจว่าแบบ อาชีพของคนที่อยู่ใน สายตาสังคมเนี่ยคือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะเป็นพรีเซนเตอร์หรือ จะขายของออนไลน์หรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมมาจากอีก gen หนึ่งที่ผมแบบรับงานอีกแบบหนึ่งแล้วฮะก็เลยแบบไม่ได้กังวลเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
พี่นันดาค่ะขออนุญาตถามนิดนึงอย่างเรื่องรับงานอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเอ้ยอย่างก่อนหน้านี้พี่นันดาก็ไปร่วมงานกับมินอย่างพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
กับมินใช่ไหม
เราในฐานะคนเคยร่วมงานกัน
ก็ไม่มีอะไรก็ ร่วมงานเป็นนักแสดง
เรามีส่ง
น้องเขาก็เป็นคนน่ารัก
เรามีส่งกำลังใจ
ก็ ผมไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นนะเอาพูดจริงๆคือ ก็ ก็จริงๆนะผมก็แบบเห็นใจทุกคนนะ ทุกฝ่ายเลยผมรู้สึกว่า ผมก็ติดข่าวงอมแงมเหมือนกันนะพูดตรงๆก็ไม่ได้ต่างจากใครหรอกผมก็ดูเสพข่าวทุกวี่ทุกวันมันก็แบบ
เออเออเออ
ก็เซ็งอ่ะ เซ็งไปหมดเลยเซ็งแบบแทนทุกคนเลยคือแบบ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น มันแบบ เออเซ็งดูแล้วแบบ รู้สึก มันแบบ อยากให้เขาแบบ หา ทุกคนนะหมายถึงอยากให้ทุกคนหาทางออกที่ดีที่สุดโดยเฉพาะสำหรับผู้เสียหายทั้งหมดแต่ว่า เซ็งผมรู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลยว่ะ มันไม่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องไปเปลี่ยนกฎหมายหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ต้องทำอะไรสักอย่าง
อย่างตัวเราก็ไม่
คือผมไม่อยากให้มันจบเป็นแบบ ลงโทษลงโทษลงโทษแล้วก็ลืมกันไป
เออ
นึกออกป่ะคือมันก็คือแบบมันก็คือต้องแบบ ถ้าจะเอาจริงก็ช่วยเอาจริงกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ยังรอความยุติธรรมของคดีนี้อยู่
ใช่แล้วก็ผมว่ามันต้องทำเยอะกว่านั้นด้วย คือต้องไปเปลี่ยนกฎ เรื่องของพวกงานขายตรงหรืออะไรว่ากันไป ก็ลองไปแบบ รื้อดูให้มันดีๆ
เราโด
ว่าช่องโหว่มันมีอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่ะโอเค
นชนบ้างอย่าง
ฮะ
โดนชนบ้างอย่างคะขาย
อะไรนะ
คือพี่อันดาเคยโดนชนขายตรงบ้างอย่าง
เคย คือหลายตั้งแต่ คนใน position ผมเนี่ยมันโดนอยู่แล้ว หลายยี่ห้อเลยหลากหลายมาก
หลายยี่ห้อ
ผมขายของไม่เป็น
หลายยี่ห้อ
อ๋อก็
จริง
เลย
เลยรอดเนาะ
ๆเคยเห็นไหมที่เขาไปขึ้นเวทีแบบเอ้ยร้องเพลงกันเชียร์กันโอ้โหกูทำไม่เป็น
เออเราเลยรอด
อันนี้คือสุดๆแล้วแต่อันนี้มัน
เออ
คืออันนี้คือแบบตัวตนผมไง
เออ อันนี้เราขายได้
อันนี้ผมพูดได้ไงกล้าพูดพูดแล้วไม่เขินแต่ผมเห็นคนอื่นเขาไปร้องเพลงกันแล้วแบบโอ้โห
เออ
ไม่ใช่เราเนาะ
ใช่มันแบบคือเราผมทำการแสดงได้แค่เฉพาะ ในงานแสดง
อืม
พอมันมาเป็นงานอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับตัวผมอะผมอึดอัดมากคือแบบอย่าเลยอะไรที่มันฝืนเรา
อืม
อย่าเอาผมไปเลยขายไม่ออกแน่นอน